ใน GE อ๋อหมายถึงอะไร ใช่ค่ะ หนูอยากหนูอยากติดติดอันดับใน GE ค่ะทุกคน เคี้ยวแล้วคายใส่ช้อนฮะอะไรเนี่ย เม้นมันดีเลยขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาที่หนึ่งเลย
เขาอาจจะเพิ่งประเมินผลได้ก็ได้แบบแบบพูดเล่นไป
อยากอยากเป็น center ค่ะ อยากไปญี่ปุ่น
เอาเลย
ไปหาน้อง อุ้ยไม่เหรอ ไม่ก้อย
ดีเลยแบบได้กินที่
ได้ไปล้างมือ
ถ้าโหวตจะได้ความรักจากลาตินเปล่าได้ค่ะใครโหวตก็มาเอามาเอาหลักฐานมาเคลมได้เลยว่าโหวตแล้ว
คือแบบขอดูขี้เกียจ ไม่ได้เลย เจ้าปลอมหรือเปล่าสักหน่อย
เราจะ เราจะรักคุณเป็นพิเศษ
มาก
ถ้าคุณโหวตเราก็จะรักคุณ โหวตมาเลยพร้อมมาก
หมดแล้วค่ะ
<laughs> พี่สตาร์โหวตแล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่ เท่าไหร่เราก็ยอมโหวตมาเลย
สอนเราก่อนเดี๋ยวเราโหวตให้
ได้
เอ็นดูมากวันนี้มีคนแบบว่า ดี เอ็ม มาบอกว่าอะไรนะเออ เราขอโทษนะเราเพิ่งสมัครแอคได้
เค้กคือ
เอา
เองอะไรอย่างนี้
เอาเนาะ
ไม่เป็นไรนะ
อร่อยไหม
เราโอเค เพราะว่ามันยังไม่ได้ตัดสินด้วยคะแนนครั้งนี้นะคะ
ขอกินแน่เลย
ใส่เลยไหม
เราให้หนูชิมอันนี้ก็ได้
เราโหวตแล้วต้องเป็นแฟนเราเราขอร้อยโหวต
เก็บ
ถ้าร้อยโหวตได้คุยกันอีกที ถ้าเธอกล้าร้อยโหวตก็มา มา เอางี้ก่อนถ้าติด
แบ่งกันถุงก็ได้
ถ้าติด ถ้าติดอันดับที่ ถ้าถ้าติดในสี่สิบแปดคนน่ะ
ในสี่สิบแปด
หนูจะ แต่งหน้าเป็นซีบ้า
ซีบ้าคือ
ซีบ้าคือใครวะ
แล้วก็ทำอะไรก็ตามแต่ แต่ว่าต้องให้หนูติดก่อนนะ
มาลาย พูดจะเป็นซิมบ้า
เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะตั้งโพลถามเลยว่าอยากให้ทำอะไรหนูจะแต่งหน้าเป็นซีบ้าแล้วก็ทำตามที่ทุกคนแบบว่า
ซิมบ้า
เออ
เออ
ขอแจ้งหน่อย
ขอบคุณ
แม่บอกว่าสิตาแต่งเป็นพระไม่ได้เป็นผู้หญิงก็เลยเปลี่ยนอย่างอื่นแล้วกัน
เป็นชีอ่ะ
เออเป็นชีก็ได้
<laughs> นะคะ หนูจะแต่งเป็นซีบ้า เพราะฉะนั้นก็
พอแล้วเป็นอะไร
ฝากทุกคนด้วย
แค่กินเฉยๆเอา